ทุกคนหนูนอนไม่ได้เลยอึดอัดมาก ไม่อึอึมาหลายวันแล้ว เพราะว่าขึ้นเวรดึกนอนไม่เป็นเวลาแล้วการขับถ่ายมันก็เปลี่ยนเวลาไปหมด แล้วตอนนี้มี หมาพุงน้อย นี่เลยจ้า น้ำเปล่าหนึ่งร้อยซีซีบแมนบแมนน้ำเปล่าอย่างเดียวบ่สวย นี่เลย นี่เลยจ้า เจลลี่ไฟเบอร์ค่ะทุกคน หนูเห็นพี่ๆในตอตอเขากินกัน หนูก็เลยไหนๆมันจะไม่อึๆละ ก็ขอ อืมเข้าจมูกหอม ก็ขอกินหน่อยละกัน หอมมากอะทุกคน เทไปเลย อืม อืม อร่อยมากทุกคน อันนี้ก็คือเป็นเศษซากที่หนู กินแล้วก็ทิ้งไว้นะคะทุกคน เยอะมาก ตื่นเช้ามาพรุ่งนี้จะได้พุงยุบค่ะ หนูไม่สะใจขอกระโดดนะ โอ้โห ทุกคนเจลลี่ไฟเบอร์ทำถึงเกินดูดิ หนูตื่นมาไม่มีพุงเลยอะโอ้โห นี่มันความลับกางเกงหลวมชัดๆเลยทุกคน ต้องไปลองเด้อ สุดยอด จึ้งมาก